วันนี้วันศุกร์ที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 เป็นวันแรม 1 ค่ำเดือน 11 นะวันนี้ตองหนึ่งนะ แรมก็แรมหนึ่งเดือนก็เดือน 11 ปีฉลูนะ เขาเคยมีตั้งคำถามกันว่า วันอะไรในพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นวันที่สำคัญที่สุดนะ มีคนเขาเฉลยว่า วันถ้าจะถือว่าเป็นวันสำคัญที่สุดเนี่ย น่าจะเป็นวันปวารณานะ วันปวารณาก็คือ วันเมื่อวานนี้นะเป็นวันสุดท้ายของการเข้าพรรษา พระเจ้าท่านให้ ปกติสงฆ์เนี่ยทุกๆ15 วัน จะต้องทบทวนพระวินัยเรียกว่าการสวดพระปาฏิโมกข์ แต่ว่าในวันสุดท้ายของการอยู่เข้าพรรษาตลอด3 เดือนเนี่ย ท่านให้งดปาฏิโมกข์เพื่อทำ พิธีปวารณาแทนนะ ก็ครั้นี้ก็คือว่าเห็นความสำคัญว่า ปวารณาเนี่ย ให้งดปาฏิโมกข์ทำเรื่องนี้ซะเพราะเป็นเรื่องสำคัญ ก็ ชาวอโศกเราทำปวารณาเราไม่ได้พูดแค่ภาษาบาลีนะแต่จริงๆก็เรามา ประชุมกันเลยแล้วก็ บอกกล่าวกันอยู่กันมาครบ3 เดือน มีอะไรเป็นข้อบกพร่องข้อที่ควรจะได้แก้ไข สงฆ์ก็จะมีการบอกกล่าวติงเตือน ให้ ขุมทรัพย์หรือว่า ให้คำแนะนำกัน แล้วก็เราก็ไม่ได้ทำเฉพาะ วันออกพรรษาอะไรนะอันนี้เราก็ทำด้วย เราก็ทำไปสวดเผ่นภาษาบาลีทำโดยพิธีเราก็ทำด้วยแต่ว่า โดยที่จะทำเป็นเนื้อหาสาระก็ทำด้วย แล้วเราก็ยังมีไม่ใช่ปวารณาเฉพาะอาราม เฉพาะที่เดียวยังมีปวารณา เป็นทุกอะไรเป็นไป ประจำปีนะเป็นงานจัดเป็นงานประจำปีเป็นงานสำคัญของชาวอโศกเลย แสดงว่า เรื่องปวารณาเนี่ยก็ เป็นเรื่องที่ สำคัญมากนะเราถึง มีทั้ง เฉพาะ ใน อารามของเราทั้งจัดงานเป็นประจำปี พ่อครูเคยให้คำจัดคำจำกัดความของคำปวารณาไว้นะว่า ปวารณาคือสุดยอดวิชาของพุทธนะ ปวารณาคือสุดยอดวิชาของพุทธ เพราะมีแต่การรู้ข้อบกพร่อง ข้อไม่ดีในตนเท่านั้น จึงทำให้มีโอกาสแก้ไขปรับปรุงเป็นคนดี และดีขึ้นทุกขณะใช่ไหม คนเราจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นได้เนี่ยก็เพราะว่า ได้รู้ว่าตัวมีข้อบกพร่องอะไร ข้อไม่ดีอะไร แต่ถ้าตัวเองไม่รู้เลยจริงๆคนเราก็ไม่ใช่รู้ง่ายๆนะ มันข้อไม่ดีเนี่ยแต่มาว่ารู้ได้ยากยิ่งกว่ากลิ่นตัวอีกนะ กลิ่นตัวนี่ ก็ไม่ได้รู้ง่ายๆหรอกนะ เราจะรู้คนอื่นไวมากเลยแต่คนอื่นเขาก็จะอ้วกกับกลิ่นของเราเหมือนกันนะ แต่ข้อไม่ดีเนี่ยแต่มาว่ารู้ยากยิ่งกว่ากลิ่นตัวอีกนะ ซึ่งคนจะดีได้ก็เพราะว่ารู้ว่าตัวเองมีข้อไม่ดีข้อบกพร่องเท่านั้น จึงจะมีการแก้ไขมีโอกาสแก้ไขปรับปรุงเป็นคนดีและดีขึ้นได้ทุกขณะ ธรรมดาคนป่วยก็ย่อมมีเชื้อโรค การได้เห็นเชื้อโรคจึงคือความหวังที่จะหายป่วย คนที่ยังไม่ใช่พระอรหันต์ก็เช่นกันย่อมมีกิเลสเป็นธรรมดา การได้เห็นกิเลสจึงคือความหวัง ที่จะหมดกิเลส คนฉลาดจึงไม่คิดเสียใจให้ได้ ให้คิดไม่คิดเสียใจแต่คิดมุ่งเพื่อให้ได้ประโยชน์ และพยายามคิดจะขจัดกิเลสอย่างเบิกบานนะ อย่างท่านจิรัตน์ท่านเคยยกตัวอย่างว่า เหมือนเรานุ่งกางเกงตูดขาดไปตลาดเงี้ยนะ มีคนมาบอกว่าเอ้าคุณนุ่งกางเกงตูดขาดนะ ความจริงโอ้โหเสียใจใหญ่เลย มาว่าเรานุ่งกางเกงตูดขาดนะ ความจริง มันควรจะรีบแก้ไขแล้วรีบทำให้มัน ไม่ให้มันเสียหายยิ่งไปกว่านี้นะ งั้นเมื่อเห็นมีกิเลสแล้วเนี่ยควรจะไม่ได้แค่การเสียใจ แต่พยายามคิดจะขจัดกิเลสอย่างเบิกบาน ปวารณาคือการยอมตนให้ผู้อื่นว่ากล่าวตักเตือนได้ให้บอกกล่าวได้ ให้รบกวนได้ให้ตำหนิติเตียนได้ แม้จะให้ดุด่าก็ได้ โดยผู้ปวารณาจะขอน้อมรับต่อทุกคำตำหนิอันเปรียบเสมือนขุมทรัพย์ และขอน้อมคารวะต่อผู้ชี้ขุมทรัพย์ด้วยจริงใจขอบคุณและขอบคุณนะ ก็จะเป็นผู้ที่ยอมนะ เป็นผู้ที่ยอมน้อมที่จะรับต่อทุกคำตำหนิ นะน้อมคารวะต่อผู้ชี้ขุมทรัพย์ด้วยจริงใจขอบคุณและขอบคุณ อาตมาว่า ถ้าที่ดูนักปฏิบัติธรรมที่ไม่มีใครกล้าบอกนี่ อาตมาถือว่าเป็นคนที่โชคร้ายจริงๆเลยนะ เพราะว่าโอ้จะไม่คือการจะเห็นข้อบกพร่องตัวเองเนี่ยไม่ใช่เห็นง่ายๆ การที่มีคนจริงใจ แล้วก็พร้อมที่จะบอกให้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ง่ายๆเลย เหมือนกับพ่อครูกำลังพยายามบอกพวกสายหลับตาบอกพระผู้ใหญ่ที่ท่าน ควรจะได้แก้ไขอะไรเนี่ยจริงๆใครจะไปกล้าบอกถ้าไม่ใช่พ่อครูใช่ไหม ถ้าไม่ใช่พ่อครูที่จะมี อธิปัญญา อธิ ที่จะมีความอย่างยิ่งแล้วมีความกล้าอย่างยิ่งที่จะบอกอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่ว่าใครจะไปบอกได้ให้อาตมาบอกไหมไม่บอกหรอก <laughs> ไปบอกแล้วเราจะอยู่ประเทศไทยได้หรือเปล่าแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรแต่คนที่จะกล้าบอกเนี่ย ต้องมีปัญญาอย่างยิ่งด้วยมีความกล้าหาญอย่างยิ่งด้วย แต่ถ้าไม่ ได้รับฟังไม่เห็นว่าเป็นขุมทรัพย์เนี่ย ก็น่าเสียดายเหมือนกัน แม้ในพวกเราก็ตามทีเถอะ ถ้าเป็นคนที่ไม่กล้าบอกหรือบอกแล้วเราก็ไม่ได้ประโยชน์ อาตมาว่าการที่คนให้ขุมทรัพย์เราแล้วเราไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ย มันเป็นการปิดประตู ปิดประตูฌานปิดประตูบุญ ปิดประตู อะไรที่ทำให้เราหมดกิเลสได้อะมันปิดตายตัวไปเลยไม่มีใครจะทะลุ่มทะลวงได้นะ อย่างนั้นก็เมื่อวานนี้ก็ได้ ก็เป็นพิธีกรรมอันนึงนะแต่ว่าจริงๆ ในหมู่ของชาวอโศกเราจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องหลัก ที่เราพยายามพ่อครูให้เห็นถึงความสำคัญทั้งทำทั้งพิธีเล็กทำทั้งพิธีใหญ่ แต่ในชีวิตปกติถ้าพวกเราสามารถที่จะเจริญในการบอกว่ากล่าวกันได้ มีพระบาลีก่อนจะลงปฏิโมกข์ก็จะมีบทหนึ่งที่บอกว่า ศาสนาพุทธของเรามีความเจริญรุ่งเรืองได้ ก็เพราะว่ามีการว่ากล่าวติงเตือน ซึ่งกันและกันให้ออกจากความผิด หรือออกจากอาบัติทั้งหลายได้นะนี่เป็นความเจริญรุ่งเรืองของศาสนาพุทธนะ วันนี้เราคงจะได้มาฟังโลกุตตรธรรมกันต่อขออาราธนาพ่อครูครับ
ขอต่อท่านเดินดิน อีกบ้างนะสำคัญมากตรงนี้ การตำหนิ กัน กับการสรรเสริญกันเนี่ย เราก็ได้อธิบายยืนยันคำตรัสพระพุทธเจ้า พระเจ้าตรัสเอาไว้ในพระไตรปิฎกเราก็หยิบมายืนยันอ้างอิง ชัดเจน คำสรรเสริญนั่น มันพาตกต่ำจริงๆ พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่าคำสรรเสริญนั้นต่ำทราม ไม่มีค่า พอที่จะทำให้เกิด ละนายจางคลายอะไรได้ นะส่วนคำตำหนินั้น มันยิ่งใหญ่ มีประโยชน์ยิ่งที่สุด นะ จะทำให้เราเจริญได้ จนบรรลุธรรม บรรลุธรรมแล้ว โดนตำหนิอีกก็ยิ่งเจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นอีก มันจะมีที่สุดแห่งที่สุดไปเรื่อยๆไม่จบง่ายๆหรอกสำหรับเรื่องของการคิด การมองมิติต่างๆมองนัยยะต่างๆที่ละเอียดลึกซึ้งเข้าไปนี่มันโอ้โห เยอะมาก พระพุทธเจ้าจึงได้ ยกย่องชมเชยการตำหนิ นะตำหนิแล้วตำหนิอีก ไม่มีหยุดไม่มียั้งมือ ผู้มีมรรคผลจะทนอยู่ได้ อันนี้จริงที่สุดสุดยอดจริงๆนะ และคนที่จะตำหนิผู้อื่นเนี่ย ต้องมีภูมิปัญญา ไม่มีภูมิปัญญาไปตำหนิคนอื่นก็เดี๋ยวโดนเดี๋ยวก็โดนสอกกลับ หน้าแตกหมอไม่รับเย็บเท่านั้นเอง แต่ผู้มีภูมิปัญญานี่นอกจาก จะ ผู้ตำหนิอย่างจะมีประโยชน์นะจะต้องมีภูมิปัญญานอกจากมีภูมิปัญญาแล้วก็จะต้องมีความปรารถนาดี มีภูมิปรารถนามีภูมิปัญญาและปรารถนาดี ที่จะช่วยกัน นะช่วยกันไม่ใช่มีอคติอยากตำหนิเพราะข่มเพราะอวดดี อวดเบ่งอะไรไม่ใช่ ตำหนิต้องการให้ได้รู้ สิ่งผิด สิ่งบกพร่อง นั้นจริงๆนะ และก็จริงใจ ว่ามันผิดจริงๆถ้าแม้ว่าผู้ตำหนินั้นจะเข้าใจผิดก็วิจัยกันต่อ จนกระทั่งสุดท้ายว่าอ้าว เราไปตำหนิ ท่าน ท่านถูกอยู่แต่เราไปตำหนิแท้ ผู้ที่ไม่มีอคติผู้ที่ต้องการความเจริญ ก็จะได้ประโยชน์อีก มันเป็นได้ใช่ไหมไปตำหนิเขานึกว่าเราถูกผู้อื่นผิดมันเป็นได้ เพราะการตำหนิมีแต่ดีถ่ายเดียว ไม่มีเลวเลย การตำหนิเนี่ย สุดยอด เพราะอย่าไป กลัวการตำหนิ นะ เพราะชาวอโศกแท้ๆแล้วไม่กลัวการตำหนิหรอกแต่อย่าหน้าด้าน ตำหนิแล้วก็หน้าด้านไม่เอา ไม่ขยายความเรื่องหน้าด้าน นะอย่าไปทำเป็นหน้าด้านหน้าเป็นแลนตำหนิแล้วฉันก็เฉย ไม่รู้ไม่ชี้ไม่โมโห ไม่งอกไม่เงยอะไรเลยนะ เพราะงั้น ตัวนี้ลักษณะนี้ จึงยิ่งใหญ่สำคัญมากในศาสนาพุทธเนี่ย นะในศาสนาพุทธเนี่ย เป็นศาสนาที่พิสูจน์ความหมดเนื้อหมดตัวหมดตัวตนหมดมานะอัตตาหมดเกลี้ยงเลย ใครจะตำหนิอย่างไรใครจะมารบหลู่ขนาดไหนก็ ไม่มี กระดิกไม่มีกระดิกไม่มีไหวหวั่นไหวอะไรเลย ฟังเขาคนที่ตำหนิอย่างโง่ๆก็มี ตำหนิเล่นๆตำหนิสาดเสียเทเสีย มีทั้งนั้นน่ะ คนที่ตำหนิด้วยเจตนาดีตำหนิด้วยภูมิปัญญา ตำหนิด้วยหวังดีอะไรต่ออะไรกันมีทั้งนั้น นะ เพราะงั้นถ้าเรารู้สิ่งที่เรียกว่าตำหนิ เรียกว่าสรรเสริญเนี่ย ซึ่งเป็นคู่กันเนี่ย คนจะเห็นคุณค่าของสรรเสริญหรือตำหนิอย่างดีเลย โอ้โห คำสรรเสริญเนี่ยมันไม่มีค่าอะไร แต่คำตำหนินี่มีค่ายิ่งยอดจริงๆเลย ใช่ไหม แต่ก็ไม่ใช่ว่า เราอยากให้คนตำหนินะจะได้รู้สึกว่าตัวมีค่านั่นก็ มากไป นะ เป็นเรื่องเกินสุดโต่งอีกแล้วนะ ศึกษาไปพวกเรานี่ศึกษาแล้วก็ได้รับฟังธรรมะอะไรขึ้นเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนะ เจริญขึ้นเรื่อยๆจนกว่าจะตายจากกัน ผู้ที่มีดีก็เผื่อแผ่ผู้ที่ยังไม่ดียังไม่เจริญผู้ที่มีเจริญ ก็เผื่อแผ่ผู้ที่ยังไม่เจริญเป็นธรรมชาติธรรมดา